วางไหนล่ะก็ เอ้ย ก็ธนาคารภาค 7น่ะ ที่บักพินโยคันสภาตีอยู่โรงเรียนหนองขาม ฮะ วางไหนล่ะเอ้ย ฮะ วางไหนก็ภาค 7เอาอีกวะ เอาอีกวะบักคองนั่นให้คน เพชรร่องใจบักซักออกจากคุกไม่ไหม ฮะเพชรแต่งเรื่องแต่งเล่าให้กู เอาปืนมาจาก เดี๋ยวกันกูไล่กัน หนองวัวซอ บักได้ละแต่งเรื่องเฮ้ย บักได้แต่งเรื่องไล่กูเลยนะ เอาปืนนั่นอีเบาะเขาเจ้าเอิ้นลูก M16 เอาลูกมาหาลูก กูยิงถิ่มสี่ลูก เข้าใจไหม กูพกเข้าไปในเมืองอุดรนะ บังชุบข้อเมียมหนาที่โอที่ ไปนอนอยู่น้ำเมียน้อยเขาเจ้าเอิ้น สุรพลธานิกุล เป็นหมู่บักประพจน์ ช่างซัว แล้วก็แอนปวี นามอาสาสมมุนี สู้จำไว้ กูนี่ผู้เดียว แต่ตอนกูไปกูคิดใส่บักอ้วน จำไว้นะ ไม่ต้องไปสืบยากหรอกเข้าใจไหม กูได้ทิมเลือดหมู กูตัดสินใจแล้วเอาไว้ได้นะ คิดไปคิดมาถ้ามีคนขับรถให้กูนะ กูเคาะแล้ว ว่าได้เคาะแล้วประตูหลังบ้านเด้อสุรพลถ้าได้กุลเด้อ สัตว์มึงตาย มึงจำไว้